ทุกตะก็ดีใจงั้นไปด้วยกัน ในขณะที่เดินทางไปนั้นก็มีกษัตริย์ต่างหัวเมืองเนี่ยประมาณเจ็ดคน เข้าเฝ้าสนทนากับพระพุทธเจ้าอยู่ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยคือพระพุทธเจ้าเนี่ยประวิงเวลา คอยทีคอยท่าว่าทุกตะเนี่ยจะมานิมนต์เราหรือยัง เราจะไปโปรดเขาด้วยความตั้งใจอันดี ปรากฏว่าทุกตะถึงหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เลยหยิบบาตร หยิบบาตรลูกของพระองค์ที่จะไปบิณฑบาตเนี่ยให้ทุกตะเดินถือบาตรนำหน้าพระองค์ไปที่กลางทุ่งนาแห่งหนึ่งซึ่งบ้าน เขาเป็นกระต๊อบจากกระต๊อบไม้ธรรมดาไม่ใช่ร่ำรวย อะไรสักสิ่งสักอย่าง นี่พวกกษัตริย์ต่างเมืองจำนวนเจ็ดคนนั้นก็ พยายามพูดจาว่า นี่ทุกตะท่านจะนิมนต์พุทธเจ้าไปทำไมเราให้เงินท่านดีกว่า ท่านรับเงินไปเถอะแล้วสำหรับพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของเราก็แล้วกัน ทุกตะก็บอกว่าท่านจะให้เท่าไหร่ล้นฟ้าก็ไม่เอาอยู่แล้ว เราขอตั้งใจไว้ว่าจะต้องถวายอาหารพระสงฆ์เตรียมนี้เป็นโชคดีของข้าพเจ้าได้เจอพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ดีใจ จะได้ให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าแล้วกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพระพุทธเจ้าก็เดินตามทุกตะไปถึง เอ่อถึงบ้านปรากฏว่ามาไปถึงบ้านนะบ้านเขาหลังเล็กๆเป็นกระต๊อบจากญาติโยมทั้งหลายคงจะรู้เหมือนกันกระต๊อบจากเวลาพระธุดงค์อ่ะมีไม้กระอันแล้วก็มีผ้าเต็นท์ในคลุมอยู่อย่างเงี้ยเออ พอกางมุ้งไว้เรียบร้อยแล้วก็ สามารถนอนได้แบบว่าเกตุมดีเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์เวลาปฏิบัติธรรมทำนองนั้นแหละ ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปถึงนั้นธรรมดาบ้านคนไม่มีอัฐิปัจจัยที่ใครไปอินเดียก็จะเห็นนะนะเป็นอย่างนั้นนะบ้านนี้ก็ยกหลังคาสูงขึ้นพระเจ้าก็เดินเข้าไปในบ้าน แล้วก็ ทุกตะพร้อมด้วย พระอินทร์ที่เนรมิตเป็น คนใจบุญมาร่วมกับ เศรษฐีในครอบครัวสามคนด้วยกัน ก็อังคาถวายอาหารและบิณฑบาตพระพุทธเจ้าเสร็จพระองค์ก็ทรงบกฉัน ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วพระองค์ก็จะทำอนุโมทนาพิธี ในระหว่างที่เปิดภาชนะ ที่ครอบอาหารอยู่นั้นนั่นเอง ปรากฏว่ากษัตริย์ที่มาตามพระพุทธเจ้ามาด้วยนะอยากจะรู้ว่าเศรษฐีไอ้ทุกตะเนี่ยมีอะไรดีอะ เราเป็นกษัตริย์เรามีอำนาจวาสนาดีกว่าท่านเป็นคนครองแผ่นดินรัฐนั้นรัฐนี้ท่านมีอะไรดีกว่าเราท่านถึงนิมนต์พระพุทธเจ้ามาทำไมพระพุทธเจ้าไม่โปรดเรา ทำนองเดียวกันเนี่ยบุญกุศลของทุกตะดังกล่าวนี้ก็เลยแสดงอภินิหาร ให้อาหารทุกสิ่งทุกอย่างที่นำถวายพระเจ้าในวันนั้นในหอมหวนทวนลมไปใต้ลมไป ท่าน ภริยามหากษัตริย์ดังกล่าวนั้นก็เลย ถึงความตกใจว่าเออเราไม่น่าจะดูถูกท่านทุกตะคนนี้เลยเขามีบุญจริงๆเราต้องยอมรับอย่างนี้เป็นต้น ผลที่สุดวิธีการฉันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วทุกตะก็ไปส่งพระพุทธเจ้าถึงเชตวัน เดินทางกลับมาพระอินทร์ก็เสด็จกลับสู่ดาวดึงส์เดินทางกลับมาปรากฏว่า เงินทองเนี่ยอุบัติเกิดขึ้นเนี่ยหลั่งไหลมาจากท้องฟ้าเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าสายฝนขาวเรียระดาษทั่วบ้านทุกตะเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเล่มเกวียน ปรากฏว่าทุกตะเศรษฐีตกใจว่าทำไมเราทำบุญขนาดนี้ ทำไมเรากลายเป็นคนมีอัตปัจจัยถึงขนาดนี้เป็นคงไม่ใช่บุญของเราแน่นอน จึงดำริกับภรรยา ที่ยากจนด้วยกันว่าเราจะต้องเข้าไปทูลเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินให้มารับทรัพย์ห้าร้อยเล่มเกวียนนี้กลับไปสู่เมืองสุวรรณ ถ้าเราฝืนครอบครองไว้เนี่ยคงไม่ปลอดภัยแน่ จึงนำความเรื่องนี้ไปกราบทูลกับพระ มหากษัตริย์ในเมืองนั้นปรากฏว่า พระราชามหากษัตริย์ในเมืองนั้นก็บอกว่าท่านพูดจริงหรือเปล่าท่านพูดไม่จริงนะท่านคอขาดนะก็บอกมันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วข้าพเจ้ามันอาจจะเท็จกล่าวแต่ประการใด ขอให้ท่านเตรียม วัวเทียมรถไปขนเงินทองมาให้ที่ไว้ในเวียงในวังในวันนี้ให้แล้วไปเสร็จ ผลที่สุดก็ไปตามคำอาราธนาของตามคำที่ทุกตะบอกนั้นต่อไป ปรากฏว่าทรัพย์ทั้งหลายที่ได้มาไปนั้นเนี่ย เป็นสมบัติของพระเจ้าแผ่นดินทั้งหมด แล้วพระเจ้าแผ่นดินก็แปลกใจว่าทำไมทุกตะคนนี้เขามีบุญอะไรหรือเหรอ ก็เลย นำทรัพย์ดังกล่าวนี้เอาไปกองไว้ที่ท้องสนามหลวง แล้วก็ประกาศคนในเมืองสาวัตถีว่าใครรวยกว่ากันที่สุดในบ้านนี้เมืองนี้ ให้เอาทรัพย์ออกมากองในท้องสนามหลวงถ้าหากว่าใครมากที่สุดก็จะตัดสินให้คนนั้นเป็นคนได้รางวัลที่หนึ่งต่อไป ปรากฏว่าทุกตะดังกล่าวเนี่ยมีทรัพย์ห้าร้อยเล่มเกวียนก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งใน การระบาดนั้นจนถึงวันนี้ก็ได้เล่าให้โยมเป็นอุทาหรณ์ฟังว่าตรงนี้ไม่ใช่เป็นของธรรมดามีอภินิหารเหลือจะกรณาดังที่กล่าวนี้ต่อไป ฉะนั้นวันนี้ขอท่านทั้งหลายเป็นเศรษฐีมีอาจมีปัจจัยหรือกินหรือใช้แล้วก็สร้างบารมีเอาไว้ให้กินชาติหน้าถึงโอกาสเราเกิดมาให้วาสนาดังกล่าวนี้บุญดังกล่าวนี้นำพาให้เราพบแต่ความสุขในมนุษย์สมบัติของเรา